คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดวันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขคำนวณตัวเลขเด็ดๆให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดที่แล้วนะครับแนวทางเลขที่ออกนะครับ หก สอง สองนะครับ ศูนย์ เก้า เก้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับ หวยลาวพัฒนานะครับบางที่จะเอาหกสองนะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับบางที่ก็จะเอาสองศูนย์นะครับสำหรับเก้าเก้าบนด้วยกันนะครับงวดที่แล้วก็เข้าเลขธูปปู่นะครับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับเข้าเก้าเก้านะครับสำหรับเลขในตารางของเราก็เข้าอยู่นะครับเก้าเก้าถ้าจับได้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่จับสูตรนะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับเลขที่แอดมินให้ไปก็คือเลขหกนะครับก็เข้าทางฝั่งลาวนะครับเม็ดเดียวงวดที่แล้วเข้าฝั่งลาวนะครับหกสองสองหกนะครับ สำหรับฝั่งไทยเอาศูนย์สองหรือว่าสอง สองศูนย์นะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับก็กราบขอโทษขออภัยทางฝั่งไทยนะครับไปเข้าฝั่งลาวนะครับเม็ดเดียวของเราไปเข้าฝั่งลาวนะครับผมงวดที่แล้วนะครับตามนี้เลยนะครับ อ่า หกสองสองศูนย์เก้าเก้านะครับแอดมินให้เด่นอยู่ที่หกนะครับฝั่งลาวได้เฮนะครับงวดที่แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับสองศูนย์คือเลขรับสายด่วนนะครับใครที่ติดตามนะครับแอดมินจะขึ้นไลฟ์สดเวลาสักประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะครับไม่งั้นก็บ่ายสองนะครับจะขึ้นไลฟ์สดนะครับได้ตัวเลขมาจากทีมงานนะครับแอดมินก็จะขึ้นไลฟ์สดเลขรับสายด่วนให้นะครับเข้าเต็มๆนะครับศูนย์สองตัวเจาะตัวเน้นนะครับก็ถือว่าอ่าสามสี่งวดนะครับผมสี่งวดเดินทางมาถึงสี่งวดนะครับรอยเข้าอยู่ประมาณสามนะครับสำหรับสูตรจากทีมงานของเรานะครับก็โอเคนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ ครับผมสำหรับงวดถัดมานะวันที่สิบสี่แอดมินก็ทำไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับสูตรนี้เข้าดีต่องวดเลยนะครับเป็นสูตรของมังกรทองนะครับสูตรนี้ใช้ได้หวยลาวพัฒนานะครับแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับสำหรับหวยฮานอยและก็หวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็อาจจะดูเลอะเทอะไปหน่อยนะครับแอดมินใช้มาปีกว่าแล้วก็จิ้มไปจิ้มมานะครับมันก็เลยเลอะนะครับว่าจะให้ เขียนใหม่อยู่นะครับแอดมินก็ไม่มีเวลาจะเขียนจริงๆนะครับก็คำนวณสูตรนะครับยังไม่ว่างจริงๆนะครับคำนวณสูตรเนี่ยจะมีหุ้นห้างเซ็งนะครับหุ้นเช้านี่เคอีเช้านี่เคอีบ่ายนะครับก็คำคำนวณตัวเลข เอฟ ซี พี่น้องนะครับยันเที่ยงคืน นะครับเที่ยงคืนก็จะมีลาวห้าลาวนะครับลาวสามัคคีลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์นะครับนุ่นแหละลาวกาชาตินะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับ ก็เลยว่าจะเขียนสักวันก่อนเดี๋ยวจะหาเวลาว่างสักวันเขียนให้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางก็โอเคก็เข้าดีนะครับสำหรับงวดที่แล้วก็มานะครับผมเลขเก้าก็มาเลขสองก็มานะครับขึ้นอยู่ที่จับได้นะครับแอดมินจับได้เลขหกนะครับผมอ่าได้ได้เลขหกนะครับก็ถือว่า ฝั่งไทยพลาดถ้าจับได้เก้าก็คงจะไม่พลาดนะครับสูตรนี้ใช้ได้ของรัฐบาลไทยนะครับก็รัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับเลขออกสองห้าแปดนะครับเข้าสามตัวตรงเลยนะครับเลขล่างออกแปดสองนะครับมาหมดเลยนะครับสำหรับพี่น้องที่จะจับคู่จับวินนะครับ สำหรับแนวทางนะครับก็โอเคนะครับก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับกับสูตรมังกรทองนะครับตัวเลขก็ คัดลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมตามสูตรเลยนะครับตามตารางนะครับเดือนนี้ก็จะมีอยู่ธันวาคมจะมีอยู่สามสิบเอ็ดวันนะครับปกติจะออกสิบห้าครั้งนะครับวันที่หนึ่งวันหยุดนะครับหยุดปีใหม่น่าจะน่าจะเหลือสิบสี่นะครับน่าจะเหลือสิบสี่ครั้งนะครับถ้าไม่มีข้อผิดพลาดนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ สำหรับตัวเลขแอดมินก็คัดลงเรียบร้อยนะครับผมส่วนมากจะเป็นเลขของมังกรทองนะครับเลขสูตรจากทางช่องนิดเดียวเองไม่เยอะนะครับก็จะมีเด่นๆเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขเก้าเลขห้าเลขแปดเลขสี่นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่จะจับคู่จับวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวงวดนี้แอดมินก็เจาะประกบคู่เรียบร้อยนะครับผมเจาะออกมาเรียบร้อยเน้นๆแล้วครับผมก็เจาะให้สามคู่นะครับสำหรับคนงบน้อยก็จะคัดให้เหลือสองคู่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับสูตรเจาะของเรานะครับเด่นๆนะครับเม็ดเดียวนะครับอยู่ที่ศูนย์ นะครับสายวิ่งสายรูดรูดศูนย์นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สูตรเจาะออกมาได้ก็จะมีหนึ่งศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์เก้านะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็จะเจาะอยู่ที่ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์นะครับผมสำหรับคนงบน้อยนะครับศูนย์สามก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์อันนี้คือเม็ดเดียวเน้นๆนะครับผม สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบศูนย์นะครับแอดมินก็เจาะให้รองอยู่นะครับผมเจาะให้รองนะครับผมก็คือเก้านะครับถ้าไม่ชื่นชอบศูนย์นะครับก็จะเจาะรองชุดรองรูดนะครับผมคือเก้านะครับก็จะมีสองเก้า ห้าเก้า หกเก้านะครับ สำหรับเก้านะครับก็จะมีเด่นๆนะครับสองเก้าเก้าสอง ห้าเก้าเก้าห้านะครับผมตามสูตรนะครับเจาะออกมาได้สำหรับหกเก้า รองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับชุดรองนะครับเลขในตารางมีหกตัวนะครับแอดมินก็จะมาให้ลองไว้สัก อ่า ลองไว้สามตัวนะครับก็จะมีเลข เลขศูนย์เลขเก้าเลขแปดนะครับอ่ะก็มาดูนะครับสำหรับชุดรองแปดนะครับก็จะเจาะสามคู่เหมือนกันนะครับ อ่าสำหรับตัวสุดท้ายบางทีก็มาทั้งสามตัวเลยนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางก็จะมีศูนย์ แปดนะครับห้า แปด สี่ แปดนะครับเด่นๆก็จะเป็นห้า แปด แปด ห้านะครับผมแปด ศูนย์ ศูนย์ แปดนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับสำหรับสี่ แปดก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถคัดเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเลขในตารางคือเลขสูตรนะครับสามารถจับคู่จัดบินได้เลยนะครับคัดพิเศษนะครับ โอเคนะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับสำหรับชุดสามตัวก็เจาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมประกบคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้สามคู่นะครับ เด่นๆก็จะมีศูนย์ ห้า แปดนะครับ เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็แปด เก้า ห้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดเด่นนะครับผม สามตัวนะครับสำหรับชุดสี่ตัวนะครับเด่นๆนะครับก็จะมีหนึ่งศูนย์ห้าแปด หนึ่งศูนย์ห้าแปด สองพันเก้านะครับแล้วก็ศูนย์แปดเก้าห้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสี่ตัวนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับเบิ้ลก็ระวังไว้นะครับผมเบิ้ลก็กันไว้เพื่อความชัวร์นะครับเบิ้ลเดือนธันวามาเยอะนะครับผมมาเจ็ดงวดเดือนนี้ก็มาสามงวดแล้วนะครับผมก็มีหนึ่งหนึ่งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับแล้วก็เจ็ดเจ็ดฝั่งลาวแล้วก็เก้าเก้า ลาวกับไทยด้วยกันนะครับก็จะมีศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เก้า เก้านะครับสำหรับเลขที่เคยออกไปก็คือเลขเก้าเก้านะครับสำหรับเลขเบิ้ลนะครับก็กันไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียววิ่งบนวิ่งล่างนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแอดมินก็จะค้นหาสูตรเด็ดๆนะครับ สูตรเด็ดๆให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้วิดีโอนี้ขอให้มีโชคมีลาภนะครับผมเนาะมีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ